สวัสดีค่ะ เห็ดเผาะมื้อที่เท่าไหร่เกาะ เฮากินจักมื้อละ สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้ก็กินแกงเห็ดเผาะอีกแล้วค่ะ วันนี้มาดูว่าแกงเห็ดเผาะใส่อะไรนะคะ นี่นะคะ วันนี้เห็ดเผาะวันที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ แต่ว่าแกงเห็ดเผาะใส่หวาย แล้วก็ใส่ลำอีลอกนะคะ ลำอีลอกมันสิเกิดอยู่เทิงภูเขา แล้วก็ใส่ผักกูดนะคะ วันนี้เห็ดเผาะ แล้วก็อ่อมใส่ข้าวเบือเหมือนเดิม นี่นะคะทุกคน มาเด้อค่ะ น่าทานมากเลย เห็นไหม เนี่ย ลำอีลอกมันสิเป็นรสชาติแบบใด นี่นะคะ เดี๋ยวจะชิมลำอีลอกดูว่ามันจะเป็นรสชาติแบบไหน นี่นะคะทุกคน แกงเห็ดเผาะใส่ลำอีลอก แซ่บ อร่อยมากค่ะ เดี๋ยวขอชิมคำที่สอง นี่นะคะทุกคน แซ่บมากค่ะ ทีนี้เราก็จะตักใส่ถ้วยนะคะทุกคน นี่เห็ดเผาะเลยค่ะ เห็ดเผาะวันที่สอง ไม่ใช่วันที่สองสิ หลายรอบเลยนะคะ นี่นะคะทุกคน หลังจากที่ตักใส่ถ้วยมาแล้ว มันก็จะเป็นแบบนี้ น้ำย่านางข้นๆ เลยค่ะ ตามด้วยหวาย แล้วก็อันนี้คือลำอีลอกนะคะ ภาษากลางไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร แต่มันเกิดอยู่บนภูเขานี่ แล้วก็เห็ดเผาะ แล้วก็ผักกูดค่ะทุกคน มาเด้อ กินข้าวด้วยกันนะคะ นี่ทุกคน เดี๋ยวจะชิมเห็ดเผาะให้ดู นี่ มันเป็นลูกแบบนี้ อร่อยมาก เห็ดเผาะอ่อนๆ เลยค่ะ แตกเปาะเลยค่ะ มาเด้อค่ะ กินข้าว กินข้าวด้วยกันค่ะ นี่ซูมให้ดูใกล้ๆ เลยค่ะ แบบนี้เลยจ้า แล้วก็อันนี้ก็ซุปเห็ดนะคะ ซุปเห็ดบดค่ะ เอามาจากภูเขาเหมือนกันค่ะ น่ากินมาก ซุปใส่งานะคะ อร่อยค่ะ อันนี้ยิ่งอร่อยค่ะทุกคน